เทคนิคการใช้บัตรเครดิต cardx beyond ของธนาคารไทยพาณิชย์ คุณผู้ชมครับ ผมสมัครบัตรเครดิตมาในเดือนกันยายน แต่ ผมจะไม่ใช้บัตรเลยนะ เพราะว่าสิทธิประโยชน์หลักของผมที่จะใช้กับบัตรใบนี้ก็คือ ฟิตเนสโรงแรม เงื่อนไขของมันคือคุณผู้ชมนับตั้งแต่ 1 มกราคมจนสิ้นปี เมื่อเราใช้เงินครบ 100,000 บาท เราจะได้สิทธิ์ การใช้ฟิตเนสโรงแรม 10 ครั้งต่อเดือน ในเดือนถัดไป เดือนนี้เดือนกันยายนที่ผมสมัครบัตร ถ้าเกิดผมใช้ 100,000 บาท เดือนนี้เลยนะ เดือนถัดไปก็คือตุลาคม ผมก็จะได้สิทธิ์ใช้ฟิตเนส 10 ครั้งจนถึงสิ้นปี คุณผู้ชมเห็นอะไรไหมครับ ผมได้ใช้สิทธิ์ตุลาจนถึงสิ้นปี มันก็คือแค่ตุลาพฤศจิกาธันวา ได้ใช้ฟิตเนสแค่ 3 เดือน ดังนั้นวิธีเนี่ยคือเราต้อง รอ 1 มกรา พอถึงเดือนมกราปีใหม่เรา อัดยอดใช้จ่าย 100,000 บาทภายในเดือนมกราเลย ทำยังไงผมก็ยังไม่รู้นะ ต้องหาวิธี แต่พอเราครบเดือนมกราเนี่ย พอเดือนถัดไปเราจะสามารถ ใช้บริการฟิตเนสโรงแรมได้ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ยันสิ้นปีเลยครับ 11 เดือน เดือนละ 10 ครั้ง 110 ครั้ง จากยอดใช้จ่าย 100,000 บาท คุ้มมากครับ แถม ยอดใช้จ่าย 100,000 บาทเนี่ย จะช่วย ยกเว้นค่าธรรมเนียมรายปีปีนั้นให้ด้วย นะครับ ดังนั้นผมสมัครบัตรมาผมก็จะยังไม่ใช้นะ จะเก็บไว้ก่อนรอปีหน้าแล้วก็จะอัดยอดใช้จ่าย เลยครับ